มื้อนี้เอามาหลายเนี่ย มาไกล โอ้ย สิใส่เบิดบ่พี่น้องนี่ 100 กว่าหลังเด้มื้อนี้ เอาเป็นอุกเลย เหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับ เป็นไส้เดือน เป้าหมายของเราก็ว่าจะมาใส่เบ็ดกบ แต่ว่าน้ำไหลซะเหลือเกิน ไป ทีมงานเรากระจุยกระจาย ใหญ่ๆ
ไปติ
ไปทางไหน ไปดิ
ไปทางพี่
หลังแรก ลองเลยพี่น้องเฮา นี่ลองเบ็ดกบเบิ่ง เอ้ย มีแต่ไซส์งามๆ เว้ย ครับ ไส้เดือนสวยๆ แรก นี่เลย
บอกวิธีการใส่เด้
นะครับ
เปิด
เราต้อง
สนามฟุตบอล
เฮ็ดล้านให้มันก่อน มันสิต่างกับเบ็ดปลาอยู่ ผมก็บ่ค่อยได้ใส่โดนแล้วครับ แต่ว่าถ้าเบ็ดหลักมันใส่ง่ายแล้ว เสียบจึก
เอาสูงแล้วมันกบตัวหน่อย
ตั้งตัวใหญ่ดิ เฮ้ย โอเคครับ หลังแรก มันหมานพี่น้องเฮา
เรียกแล้วใส่เบ็ดอยู่เด้
สองพี่น้อง มีตัวใหญ่ตัดครึ่ง หลังที่สอง เสียบยังไง หลังที่สองเรามาลุยกันต่อ แขนนี่แหละ
อ่ะ เบ็ดละสองข้างเลยต้น
แปนๆ พี่น้อง โอเคครับ ลุยกันต่อ เจอของแท้ครับ เจอของแท้
ถืกแล้วครับ ถืก <laughs> โอ้ย ถืกแล้วพี่น้องเฮา อายุย
เบ็ดปลา
ปลานี่สิมาใส่เบ็ดกบ เอามาแล้วครับพี่น้อง ยาวเฟื่อยเลย เอ้ย ขอเตือนเด้อนี่เด้อ <coughs> ขั้นโกง ขั้นเมฟขี้ดินเอเลียดพี่น้องเฮา ผู้เพิ่นใส่ก่อนว่า เอ้ย ตายแล้วบาดนี้ มันพุด เอ้ย เป็นตาใส่แท้น้องบาดนี้เนาะ เป็นตาย้านแท้นะ เอา ข้ามไปจังได๋ล่ะบาด ข้ามจังได๋ล่ะพี่น้องเฮา <coughs>